ลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
สวัสดีครับผมอาจารย์นัท Chordtabs นะครับวันนี้ก็มีเพลง New Single ใหม่นะครับของ Bodyslam นะครับมาแนะนำท่อนโซโล่นะครับก็ชื่อเพลงว่า เรือเล็กควรออกจากฝั่งนะครับเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ B minor แล้วก็ตั้งสายปกติ นะครับก็ช่วงแรกนะครับ3ช่วงเนี่ยจะเล่นเป็น riff นะครับวนอย่างละ2รอบเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราเล่นจะความเร็วปกติดูนะครับ อันนี้ก็คือ riff แรกนะครับส่วนท่อนต่อมา riff ที่2ผมจะมาเล่นอยู่ตรงสาย5สาย4นะครับ ครับแล้วก็ riff สุดท้ายนะครับก็ มาอยู่ตรงโน้ต E นะครับสาย5เหมือนกันนะครับ ครับก็อันนี้เป็น riff 3ช่วงนะครับแล้วก็จะ riff ต่อไปนะครับเป็นแค่เล่นอยู่บนสาย5ธรรมดานะครับเล่นเป็น3พยางค์ครับ นะครับก็ รู้สึกว่าจะ2รอบนะครับถ้า จำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ จริงๆลายเนี้ยมันเล่นมันเหมือนลาย rhythm ครับเล่นต่อไปแล้วก็จะมีลายโซโล่ข้างในอีกกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นต่อกันไปเลยนะครับ ก็ ท่อนต่อไปก็จะเป็นดันสาย2นะครับครึ่งเสียงนะครับเฟส14นะครับแล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น sweep picking นะครับของ B minor 7 นะครับแต่ว่าอันนี้ผมแกะมามันจะเริ่มจากสาย6นะครับสาย6โน้ต A นะครับแต่ว่าเป็น B minor 7 นะครับ นะครับก็ ตรงนี้ก็จบแค่นี้นะครับก็ เป็น riff เป็นท่อนโซโล่ที่เท่ดีนะครับ ก็ยังไงก็ลองกดฝึกกันดูแล้วก็ติดตาม tab นะครับได้จาก ในเว็บนะครับ Chordtabs ได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มาแนะนำนะครับท่อนโซโล่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ